เอาละกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เกม <coughs> เร็วเร็วกันเร็วกัน เอ่อวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft เนาะซึ่งวันนี้ก็เนี่ยไปฟาร์มของซะดิบดีเลย พอกับสร้างบ้านไปได้และส่วนหนึ่ง นี่เลย อ่ะคือเราสร้างมาได้แล้วส่วนหนึ่ง และไม่ใช่อะไรนะ คือผมรู้สึกว่า เครื่องผมมันเริ่มไม่ไหวแล้ว ก็เลย ทำไปให้ไกลๆก่อนแล้วค่อยมาอัด เอาอะไรเล่นมาอ่านยังไงดีอะ พูดไม่ถูกเลย เอาว่า ผมขี้เกียจอัด <laughs> ผมเลยทำไว้ก่อนเลย นั่นแหละไม่ได้เพิ่มอะไรมาก โดยที่ใน part นี้นั้นเราจะ มาทำในสิ่งที่เรียกว่า อะไรนะ เออไปหาเพชรกันเนาะรอบนี้เราไปหาเพชรดีๆอะ โอ้ของประดับ เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ของที่เราต้องเตรียมไปในวันนี้ เราไม่ใช่แค่ไปหาเพชรอย่างเดียว แต่เราจะทำ ฟาร์มด้วยเนาะ เราเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของแป๊บหนึ่งนะ จะเป็นระเบียบนี้นี่นี่ เอาล่ะผมขออนุญาตหาของสักประเดี๋ยวนะครับ อ่า รู้สึกว่าจะหมดแค่นี้เว้ย เอาล่ะยืมเหล็กมาหน่อยละกัน เราไม่ได้ไปหาอะไรมาก เพราะฉะนั้นเราใช้แค่นี้แหละ พอละ แค่นี้อะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของสักประเดี๋ยวนะ อ่าลืมแล้วต้องเก็บของอะไรไว้ตรงไหน ช่างเป็นการเรียงของที่ดูรกๆยังไงไม่รู้ ปลาปลากระเป้า จัดไปจัดมาเริ่มงงเองแล้ว ทำอะไรเดี๋ยว เออ name tag name tag name tag วันนี้ name tag วันนี้อ่ะ กระจกฝากไว้นี้ก่อนแล้วกัน ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน อาหารเราไปตามนี้ยายมุมไว้นี้ก่อน ปลาเดี๋ยวเราไปย่างต่อ กรรไกรเก็บไว้นี้ก่อน ขวานเก็บไว้นี้ เออ เก็บไปมั่วก่อน ของที่เราจะเอาไปก็ตามนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไม้ไปด้วย ไม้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  สร้างบ้านเยอะเกินเหลือแค่นี้เองอ่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มไปกันแล้วนะ แต่ก่อนอื่น ทำท็อตแป๊บ ไงเรายังมีของเหลืออยู่เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรไปไปเลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราตัดไปอยู่ตรงหน้าถ้ำเลยแล้วกัน ไป อ้าวล่ะเรามาถึงกันแล้ว เพราะความเจ็บปวด ที่จู่ๆเลือดก็หายไปหายไปสามหลอด ลงเลยลงเลย วันนี้เราลงไปหาจุดเดิมนะก็คือข้างล่างนี่เนาะ แต่ก่อนอื่นรอบนี้เราต้องขุดเหล็กไป ใช้ด้วยเพราะผมว่าเราอาจจะต้องใช้ในอนาคต ที่ห่างไกล อ่ารู้สึกว่าลืมเอาเนื้อไปย่างช่างมันแล้วกัน ไปเลย เดี๋ยวนะอะไรเนี่ย จู่เราได้สราม โว้โว้โว้เอ้ยเกือบเกือบเกือบ ทางที่เราจะไปก็เป็นทางนี้มั่งแล้วกัน ส่วนในนี้ผมสำรวจไปแล้วเนาะผมเลยอาจจะไม่ได้มาต่อ โว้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  ก่อนอื่นเราก็สำรวจข้างบนเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะมีที่ลงแล้วก็ที่ขึ้นดีๆ ยังลงได้อยู่ยังลงได้อยู่ โอเค ช่างเป็นถ้ำที่สวยงาม ส่วนตามหาไอหินพวกนั้นก็ไอหินงอกหินย้อยพวกนั้นก็พอพอพอ เอาไว้เราเจอเมื่อไหร่เราค่อยขุดมาแล้วกันถ้าเราไม่ลืม มันถ้าผมไม่ลืมนะ ทองนี้ก็สำคัญแต่เราจะยังไม่ขุดณตอนนี้เนาะเพราะว่าผมต้องการเนี่ย ตัวเบลเลย ตัวเบลเลยเลย เราไม่ควรยุ่งกับพวกนี้ ตอนแรกคือดาบผมมี sharpness ด้วยนะแต่ bug อะไรไม่รู้ทำให้ sharpness ผมหายไม่ไม่ใช่ sharpness ดิเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ ไอที่มันเป็นดวงดวงอะ ผมจำไม่ได้อะตอน looting เออ looting looting ทำให้ของ drop มันดีขึ้นใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด น่าเป็นแบบนั้นแหละ ภารกิจอย่างแรกของเราคือตามหาเพชรให้ได้อย่างน้อยสองก้อนเป็นอย่างต่ำ เพราะฉะนั้นก็ จะค่อนข้างลำบากนิดนึงสำหรับเครื่องผมเนาะ เว้ยโอ้ย อะไรอะไร ให้ตายเหอะ จะโผล่มาแบบนี้ไม่ได้คริปปี้ อ่ะเพิ่งสังเกตไฟตัวเอง ไฟตัวเองเลยนิดเดียว โอเค สวยงาม เราได้เหล็กจากอันนี้มาอีกแล้ว อะไร Overkill เออ มันคืออะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะ เพราะว่าปกติผมเล่นผมเล่นในโหมดอื่นอ่ะ เอ้ย เล่นอย่างอื่นอ่ะ โว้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 อืม เต็มกรี๊ดเลย เอาล่ะ ดูเหมือนว่าทอดผมคงจะไม่พอแล้วแหละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เอ้ย เอ้ย ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน ตอนนี้เราต้องไม่ให้ monster เกิดแถวๆนี้ เพราะไม่งั้นเราจะสำรวจลำบาก กระเด็นไม้เรา
แต่ไม่
คือ
เลยเลย
ทางไปก่อนทางออกทางนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ผมลงเลยแล้วกัน เฮ้ยมาตรงนี้ดิ ถึงแม้ถ้าจะน้อยก็ไม่เป็นไร ผมถือว่ามาสำรวจตรงนี้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดเจอถ่านแถวนี้ ผมก็จะเอาถ่านไปด้วย มันต้องมีสักครั้งอะไรที่ตาถั่วแบบเห็นถ่าน แต่ว่านึกว่าไม่มีอ่ะ อู้ ทางนั้นมันเสาอะไรวะน่ะ อุ้ย สลามเต็มเลย ตรงนี้ทอง เจอแต่ทองกับ spawner ซอมบี้ สวัสดีพี่บี้ ผมมาเยี่ยมนะ ถือว่าโชคดีของเราที่เรามาเจอนี่เนาะ เพราะนั้นเดี๋ยวไปเก็บของที่จำเป็นออกมา sharpness หนึ่ง เรามี เราที่มี sharpness สี่เอาไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน เก็บไว้ก่อนแล้วกัน โตนะ ใหญ่แมงมุมหกสิบสี่อะ เก็บไว้ในกล่องอันหนึ่งอะ ตอนนี้ท็อตเราหมดแล้วเนาะเดี๋ยว รู้สึกอยากได้หมอดที่มันไอ้นั่นที่มันแบบมีไฟแบบเราถือไฟไปมันก็ไอ้นั่นอยู่อะถ้าเราได้แบบนั้นมาดีเลยแหละ เดี๋ยวดูรอบๆนี้ก่อนไม่มีใช่ไหม ตอนนี้ผมจะดูแบบลวกๆเลยกันว่าเอ้ยตรงจุดไหนมีอะไรมั่ง วนมาอยู่ที่เดิมเลย มันแต่มันต้องมีจัมป์สแกร์แน่เลยผมว่า น่าแปลกที่ไม่มีจุดจัมป์สแกร์ เราจะสลาบอัก รู้สึกว่ามีอาการกระตุกนิดหนึ่งนะพอเปิดแล้วมันทำ โอ้ยตัวเล็กตัวน้อย ผมอยากรู้อย่างนะครับสำหรับคนสำหรับผู้รู้บอกให้นะครับคือถ่านเนี่ยมันหายากนะครับ ในของเวอร์ชันใหม่เนี่ยเพราะผมตั้งแต่ผมหามานะไม่เคยไม่เจอถึงหกสิบเลยอะ ไม่ดิหรือคนพูดถูกคือผมเจอเกินหกสิบแล้วแหละแต่ มันมีน้อยมากแล้วก็ส่วนหนึ่งเพราะผมเผาด้วยแหละมันเลยมีท็อตเยอะเนาะ เอาว่าเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าเครื่องผมไม่น่าไหวแล้วแหละ เอาละใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับตอนนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆผ่านอีกแล้วเรา เอาละครับ ทุกคนครับดูนั่นสิ ผมที่เดินตอนแรกไม่เจอมัน แล้วดูมาทางกับผม พอผมหยุดอัดคลิปปุ๊บ ประมาณสองนาทีมั้งที่ผมเดินวนแถวๆนั้นแล้วเดินมาทางนี้อ่ะ แล้วดูมัน อ้าว เข็ดเดี๋ยวขอขุดเหล็กก่อนนะ เหล็กแป๊บนึง ในที่สุดก็เจอ ณตรงนั้นหน้าเราคือสองก้อนเนาะ <coughs> ถ้าเกิดให้ดีจริงๆผมขอสักสี่ก้อนได้ไหม ขอสี่ก้อนเลย ไม่โลภมาก เดี๋ยวลาบหาย อู้สามก้อนแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าเฮ้ย ห้าเฮ้ย เฮ้ย มีไหม เฮ้ย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เฮ้ย เฮ้ยล้อเล่นมาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมีไหม มีไหมอะ ไม่มีหรอ เฮ้ย วายตกตัว เฮ้ยเฮ้ย ตาฟ้าหรือเปล่าเนี่ย ฮะ สิบสามเมตร ฮะ what โอ้ยสุขใจแล้วสุขใจแล้วสุขใจแล้ว เอ้ยเอาล่ะถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งเลยแล้วกันถ้าพื้นที่เรายังพอโอเคยังพออยู่ครับ งั้นต่อจากตรงนี้ก็ได้เวลาออกจากถ้ำครับไปเลยแม่ชิวละ บินละตอนนี้บินละ แล้วมันมีโอกาสได้แบบนี้ด้วยเหรอ เอาล่ะดูเหมือนจะมีคนโทรมาเพราะฉะนั้น ผมขออนุญาตหยุดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับตอนนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน